ลูกเต็มโคเลยทุกต้นเลยแล้วก็ไล่จะโตขึ้นไล่เถาจากแต่ว่าแต่ก้นไล่หนึ่งบางต้นแก่ไล่1 กิโลหนึ่ง2 กิโล ตอนนี้ไล่หนึ่งถึง5 โล 7 โลมีเลยครับจากแต่ว่าปั๊มลูกลีบไล่เล็ก ไม่มีพ้นนะครับตัดไม่ได้ปั้นไป3 เดือนครึ่ง จะเห็นว่าเป็นปันนี้ครับนี่สุดๆเลยสุดยอดเลยนะสุดยอดเลย จำได้ไหมครับ3-4 เดือนก่อนแต่ว่าปั๊มส่งเที่ยวเนี่ยติดต้นเหล็กเกล็นไม่มีลูกนะต้นเหล็กเกล็นตั้งแต่ น้องกุศลน้องเล็กเอาคลิกสิกเอาคิวยูมาให้ชายผ่านไปประมาณ3 เดือน3 เดือนครึ่ง จากที่ไม่มีลูกแต่ลายเล็กๆกับเต่าอิดแต่ก็เต่าหัวมือตอนนั้นนะไล่เต่าเข่งเต่าหัวมือ เอามาเลยตอนนี้ผ่านไป3 เดือนครึ่ง ผลปรากฏว่าเลือดเชื้อครับเลือดเชื้อเป็นไปได้จริงล้านผมมาตัดปั๊มนี่ตกใจเลยล้านมาตัดปั๊มตกใจมันบอกว่า แต่ก่อนตรงนี้ไล่แต่เต่าโกมือไม่ใจเอาได้นี่ตอนนี้ลูกเต็มโคเลย คือ มันดีจริงๆนะ ผมไม่เชื่อเลยคนผมไม่เชื่อผมว่าเป็นไปไม่ได้โอกาสติดมันเป็นไปได้ปลื้อนะครับ ยากมากไล่ๆครับไล่ๆไม่มีดอกโพเลย จะไม่มีดอกโพเลยแต่ละตอนดอกเมียหมด แล้วเป็นปนีหมดตั้งส่วนครับ นี่ตอนนี้ผมทดลองว่าตอนไหนที่ว่าดอก ออกดอกโพมันผมอัดลงไป5 โชนเลย นะ อัดลงไป5 โชนเลยว่ามันจะ พอเปลี่ยนไม้รอบต่อไป เนี่ยตอนนี้มีดอกโพออกมา1 ดอกทั้งส่วนเราสักว่า300ต้นนี้ของผมมัน แต่ว่ามีดอกโพอยู่ ก็ไม่เกิน10 ต้น แต่ไม่ใช่โพทั้งหมดเรานี่เป็นแบบเนี้ย คือมันจะออกดอกโพมามั่ง นี่ปาล์ม3 ปีครึ่งนะครับ3 ปีครึ่งได้อยู่ระดับนี้ขนาดนี้ ตอนนี้300 ต้น300 ต้นตัดตีนตันเรือ
นั่นตรงนั้นบอดี้ไลน์บอดี้ โอเค เที่ยวนี้คงจะเรียบร้อยนะฮะคงจะไปส่งได้โอเคครับผมโอเคนะ ครับผมนี่เป็นผลผลิตนะครับจากที่เราใช้ปุ๋ยผมใส่ล่าสุดประมาณกุมภาที่ผ่านมานะครับแล้ว ก็ฉีดปุ๋ยน้ำ รอบสองรอบเพื่อได้ผลผลิตที่สมบูรณ์แบบนี้อย่างที่เราเห็นนะครับ อย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ย สังเกตดูว่ามันจะไม่มีหนามจะไม่มีหนามเลยนะฮะ ไม่มีหนามเลย แล้วลูกมันจะแน่น เนี่ยลูกจะแน่นสังเกตนะฮะลูกมันจะแน่น ไม่ค่อยมีหนามลูกจะแน่น นะครับ นี่เป็นผลผลิตของปาล์มของปุ๋ยเรา นะครับ ลูกจะแน่นสังเกตว่าขนาดแทงมันยังแทงไม่ค่อยลงเลยนะฮะนี่เป็นทีมานก็บ่นทีมานก็บ่นนะฮะ นะครับมีทีมานก็บ่น ดูสภาพเม็ด นะครับดูสภาพเม็ดปาล์ม นะครับนี่ดูสภาพเม็ดของปาล์มลูกปาล์ม นะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเที่ยวนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม